สวัสดีครับพี่น้องครับผม เอฟ ซี สุขุสุคนครับผม นี่ได้เวลาตื่นนอน ไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็จะเข้าไปโกดังซ่อมอีกรอบนึงครับพี่น้องครับ แล้วก็จะได้
โกดังไว้นะสตูดิโอสนอก
สตูดิโอ โอ้โหมันขึ้นเช็คอินขึ้นโกดังเนาะ นี่ คนที่ไปฉีดโบท็อกซ์พี่น้อง
รอครับคอยรอแค่อาจารย์หนิง เย่
นี่นี่นี่คนที่ถามอยู่ว่าจะฉีดว่าฉีดนี่
โอ้บ่ผมบ่ฉีดหรอกผม
โอ้ยอย่าว่าสีตุ้ย
ฉีดน้ายหล่ออยู่
บ่บ่บ่
โอเคแล้วตุ้ย
ฮะ
หน้าเรียบแล้วเนาะหน้าเรียบเลยไปฉีดอีก
พอดีแล้ว
ไปฉีดหน้าใสไปฉีดร้อยย่นพี่น้องครับผม ตอนนี้บอสก็ให้เบอร์คุณหมอมาแล้ว เบอร์เบอร์หมอหมอบิ๋มนะครับผมที่เคยฉีดน้ำเราตอนนั้นแหละครับ
พ่อแม่นข่อยบ่ได้อยู่หันนะตอนนี้
จะไปฉีดห้อยย่นห้อยหยังกันพี่น้องนี่
นึกออกว่าคือข่อย
เตรียมรอ
ครับผมเสริมรอก่อนดูเนาะ
อยู่ห้องข่อยนั่ง ไปเขาสิบอก
นี่ผมจะให้เขาตะเข้าว่าเท่าไหร่
มันง่ายๆนึง
<laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดไปพี่น้อง ลงทุนสักหน่อยสำหรับ อ่าหลายๆอย่างนะครับผม
ออกกล้องก็ดูดิ
ออกกล้องดูๆป่ะนี่ <laughs> ครับผมต้องสีได้ได้โอกาสมาขอนแก่นพอดีพี่น้องเพราะว่าบอสก็แนะนำแต่ตรงนี้หมอตรงนี้เพราะว่า ทีมงานเราทุกคนฉีดอยู่นี่พี่น้องบ่ว่าน้องเต้ยก็เคยฉีดอยู่นี่เห็นปะ
แม่นครับ
ฉีดว่ามื้อนี้
อยากได้อยู่ จักสองร้อยยู
<laughs> หลายแท้
เอาแบบเลี้ยวไปเลยนะ
ไปฮอดไปฮอดฮู้ว่าน้องเต้ยสิฉีดบ่ฉีดแม่นบ่
ครับอันนี้บ่ทันรู้คือกัน
ไปฮอดหมอกันบ่
แม่นถ้าหมองามก็สิฉีด
<laughs> หมอคนเก่าตัว หมอบิ๋มแหม
เออ
ตอนนี้หมอส่ง จี พี เอส ให้แล้วพี่น้องเดี๋ยวสิได้เดินทางแล้วนะครับผม เดินทางไป ฉีดโบแล้วก็จะเข้าไปสตูเพื่อจะไลฟ์สดวันนี้ครับผมไปพี่น้องเดินทางครับผม ระยะทางกับบ่ไกลปานใดพี่น้องอยู่ใน ตอนนี้อยู่โรงแรมขอนแก่นโฮเทลนะครับผมขอนแก่นโฮเทล ก็อยู่ประมาณ สองสาม กิโลไปฮอดหมอครับ แล้วเจอกันที่หมอไร คลินิกพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆกันพี่น้องค่อยไปจ้ำนา <laughs> ค่อยไปฉีดนา ตอนนี้อยู่ข้างร้านหมอเลยนะครับ ของน้องเต้ย
การรักษาเนี่ยคงต้องรักษาต่อเนื่องนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้
แซ่บๆพี่น้องกระเพราหมูกรอบไข่ดาวนะครับ อืมน่ากินมาก ตอนนี้อยู่จอดอยู่รอๆหมอเลยนะพี่น้อง <laughs> กินข้าวกันตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วคุณหมอนัดเที่ยงนะครับผมสิบโมงอีกยี่สิบนาทีกินข้าวแล้วพอดีนะพี่น้อง กินข้าวเสร็จพอดีนะครับพี่น้องครับ กินข้าวแซ่บๆกับน้องเต้ยแล้วก็สิ
แต่พี่หนุ่ม
จำหน้าหลายเข็มอยู่นี่พี่น้อง เจ็บอยู่ได้ฉีดตอนนั้นบอดพาบอดแบบอดเพียวมาพามาฉีดก็เจ็บอยู่นะครับ หมอถามอยู่ได้ว่าคุณกลัวเข็มไหมก็เลยบอกว่าบ่ย้านเนาะเขาก็จำเอาจำเอา <laughs> รอบนี้ถ้าว่าย้านเข็มมันก็สิมีแบบนี่ก็น้ำแข็งถูให้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ฉีดเพื่อความ
เป็นหนุ่มใหญ่วัย สี่สิบแปดปีนะคะเอาเอกสารหลักฐานมาให้ได้เห็นเลยค่ะเนี่ย
เจ้าของให้มันดูดีขึ้นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตเจ้าของจักหน่อยนะครับผมได้เวลา
โอนไปเท่าไหร่
มาได้โอกาสมาทางนี้พอดีก็เลยฉีดนะพี่น้องเนาะ
เพื่อจะยืนยันนะคะว่าเขาถูกผู้หญิงคนหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ร้านหมอครับ
หลอก เงินที่สูญไป
ถึงแล้วนะครับพี่น้อง ถ้าจำไม่ผิดก็ตรงนี้แหละครับ ที่บอสพามา นี่ครับ มากับน้องเต้ย ให้น้องเต้ยเข้าไปก่อน ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวดูข้างในนะครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยว นั่งก่อนนะครับพี่น้อง ครับ <laughs> เดี๋ยวเจอคุณหมอนะครับไปฉีดเลยนะพี่น้อง ไปฉีดเลยนะครับ อยู่ที่ร้านแล้วเรียบร้อย
เอาพันอยู่
ฉีดปะ
พันอยู่
ฉีดปะ
บ่กล้า
<laughs> บกล้าจัง
ย้าน
เดี๋ยวฉีดก่อนพี่น้องค่อยว่ากัน เรียบร้อยพี่น้อง ถึงบนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันหยุบก่อน
ไม่ได้ตึงมันดึงเอง
<laughs> น้องเตยตกลงฉีดแล้วพี่น้องครับ ตกลงฉีดแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมถามแล้วกันผมเด
เป็นจุดมั้งพี่น้อง
เบิ่งก่อน
มาเพิ่งดอกฉีดโลดโอ๊ย มาปานนี้แล้วแหมไม่ได้มาดูเด้ ฉีดแล้ว เราลงนี่
ถามกูนี่เต้ย
นี่ <laughs>
ว่าต้องถามละ เจ็บไหมไม่ต้องพูด
ข้างในมันเป็นไฟเด้พี่น้องแคทมี่ แคทมี่นะครับ แคทมี่มา มาพอกันพอดีกับแคทมี่แคทมี่ก็นัดไว้กันนะครับ รถเลี้ยวลอยพี่น้องจำครับ ก็มองนี้นิดนึงนะครับ ก็รถกราม เดี๋ยวรอดู มันต้องรอเบิ้ง ให้มันยุบก่อนนะว่าไงเบิ้งหน้าสิบวมเบิ้งมาแรงพี่น้อง
เนี่ยมันอันนั้นแหม่ข่อยใส่ท่อนแขนนั่น
รอดูอาการ หมอมือนิ่มมากนะครับพี่น้องเฮ็ดให้ดีๆจังวะ คุณหมอบิ๋มนะครับอยู่ที่ขอนแก่น มันโป โปลกปกเลยบัดนี้ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับผมให้แชทมีฉีดเสร็จก่อนแล้วก็เบิ้งน้องเต้ยจะฉีดบ่นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ <laughs> ทำใจอยู่ดิ
หือ
<laughs> ทำใจบ่
ทำใจอยู่
โอ้ทำใจยัง นี่พี่น้อง
เอา สมัย
<laughs> แคทมีอ่างคำ
ข่อยแต่งหน้ามาอันนั่นแล้วลบหน้าขอยเอาเบิดพี่น้องแล้วลบกรามขอยเบิดนะคะ
มาสี มาพอกันบ่เลยไม่ได้นัดหมายพี่น้อง
อัน น่าจะของร้านไว้เย่เย่จะเฝ้ามาได้สันสี่ประสันเออเย่นั่นลูกค้าไว้พอดีสันขอยก็นึกว่าร้านลูกค้าทางใดสันเลย
<laughs> นัดคอยนี่แล้ว
เปิดประตูเขามาเฮ็ดโตดโปดอยู่ นะคะพ่อไอ้นิ้งกับน้องเตยนะคะ
<laughs> อันนี้ก็สีดแล้วพี่น้อง
บ่ได้สีด
นี่นะ
ว่าได้จีได้ยังหนวดหนาซื่อบ่
ประคบประคบน้ำเย็นซื่อ
อืมก็ต้องเย็นซื่อ
<laughs> สีดแล้ว
เดี๋ยวเต้าแก้มก็จะแก้มไม่มีแล้วจะได้เป็นเต้าอะไรก็ไม่รู้นะคะ
เออ เต้าเลียว
อืม
เต้าเลียว
เจ็บไหมเป็นยังไงความรู้สึก
บ่เจ็บมันซักไล่
เออเจ็บคือจากไรเออเดี๋ยวเราก็แก้มเราก็จะยุบพี่น้องค่ะ
เออ
ร้านนี้นะคะแจกข้าวฟินแลนด์มาเบิดวงพี่น้องหมู่บ้านกระเทยกับมาหยุม
แม่นเบิดบ่ ผู้ใด
นะคะซุ่มเขาอีนแนบอีเจนี่ลุยมาดูว่าสันนี่
เออแมนแมนแมนมาดูมาดูพี่น้อง
อื ม ออกจากโรงพยาบาลทำไมมันกลับมาพี่น้องอีลุย ยังไงหน้ากูต้องสวยมันว่ะเอ
<laughs>
อ นะคะเอาสำนีก่อนไปซ้อมกันจ้ะเนาะอืม
โอเคครับ ขึ้นรถแล้วครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยครับผมแอดแคทมี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม แคทมี่ขึ้นรถแล้วพูด กำลังออกมา แคทมี่อ่างคำ แคทมี่นะครับผม <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่โกดังนะครับ จอดรถให้ยังคนนั้น
ไป
รับไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเข้า จี พี เอส ไปงานกันพี่น้องไปเลยอะลืม อยู่ในนั่นไหม เต้ยเต้ยเขาในกลุ่มมึง กลุ่มที่เพิ่นส่งให้ไหม ที่บอสส่งให้นะ อาการก็จะเป็นตึงๆหน่อยพี่น้องโอ้หยุบทันมาเนาะมือแรงอยู่เนาะ เออบวม
ผู้ใดอ้ายผมบ่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นเดะ ผมอยู่แต่ในกลุ่ม
กลุ่มนั่นไหมกลุ่มที่ตัวดึงไหม
นี่บ่ใส่จี โอ้เดี๋ยวๆข้อย เช็กอินอยู่
อืม หาทางกลับไปโกดังมองที่จะเรียนมือแรงพี่น้อง <laughs> เพราะว่าร้านหมอมันจะอยู่ในในข้างในหน่อยนะครับ รอเบื้องผลมือแรงพี่น้องมันจะยุบทันบ่ แล้วก็เจอกันเย็นนี้นะครับผมพี่น้องเนาะไปเจอกันอยู่โกดังเนาะครับพี่น้องบัดนี้ครับ ไปเจอกันอยู่ที่โกอ่าโกดังที่จะไลฟ์สดนะครับผมสตูนะครับผม แคทมี่ก็เดินได้แล้วพี่น้องไปเดินทางนะครับ นี่ครับพี่น้องน้องแคมเมื่อวานมี เอฟ ซี ทักมาอ่าคอมเมนต์มาว่าไม่เห็นถ่ายกับน้องแคมสักคลิปเลยคือถ่ายน้ำกันแล้วสองสามคลิปเนาะแต่ไม่ได้ถ่ายเป็นแบบนั่งคุยกันแบบกิจจลักษณะเนาะ
แม่น แม่นครับ
อ่าเราก็ทำงานร่วมกันเหมือนเดิม
แต่ว่าแบบปกติเรามาเราเว้ากันแต่ยังแบบ <chuckles> แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ <chuckles>
ปกติมาก็ อยู่ร่วมกันปกติแค่ไม่ได้อัพคลิป น้องน้องแคมก็ไม่ได้อัพคลิปผมลงผมก็ไม่ได้อัพคลิปน้องแคมลงแต่ว่าคำนี้ถ่ายกันเพลินๆสองสามครั้งเดี๋ยวจะมานั่งอ่าคุยกับน้องแคมว่าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวพี่น้องรอติดตาม
ครับ ครับ
จัดตามที่พี่น้องคำขอพี่น้อง
<chuckles>
เอฟ ซี ก็คือเห็นถ่ายกับวินเนอร์ถ่ายกับคนนั้นคนนี้ใช่ไหมน้องแคมก็คือเวลาครับบางบางเวลาของเขาก็อาจจะบ่ตรงกันเนาะ
แม่นครับ แม่น
บ่ว่าจะเป็นการซ้อมการหยังน้องแคมอาจจะมีหน้าที่ของตัวเองก็คือน้องแคมก็ทำงานด้วยแล้วก็มีการฝึกสอนเรียนด้วยเนาะ
ครับ ครับ มัน มัน มันได้พูดกันได้อะไรกันอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาถ่ายคลิปเราไม่ไม่มี <chuckles> ไม่มีตรงกัน <chuckles>
แต่ว่าเวลาอัพคลิปมัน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 บ่มีแค่นั้นเอง เวลาเวลาเวลากินข้าวยังตรงกันอยู่เด้พี่น้องแต่ว่า
แม่นครับ นั่งกินข้าว นั่งนี่จั่งซี้ก็นั่งอยู่นำกันแหล้วครับ
แม่น
ปกติ <chuckles>
เขาสิจับตะกล้องมาถ่ายคลิปก็บ่ได้บัดนี้ที่เขาต้องศึกษาหนึ่งแกะเพลงเนาะว่าไง
แม่นครับ แม่นครับ
หนึ่งแกะเพลงสองอ่าดูคิวเพลงตัวเองแล้วก็ดูว่าเราจะมีผลบทบาทการแสดงอะไรประมาณนี้เนาะมันมีหลายอย่างว่าไม่ได้จับโทรศัพท์มาถ่ายคลิป
ครับ ปกติเพิ่นส่งเพลงมาเราก็แกะทุกอาทิตย์ อาทิตย์ อาทิตย์นะครับ
แม่น
พอเข้าช่วงว่างปั๊บก็เข้าใส่กับเพลงกับเพลงหั้นนะ
แม่น จังจังจังผมมาฮอดบ้านพักเราเนี่ยบางทีน้องแคมกับพันมาฮอด
แม่น
อ่าที่นี่ซ้อมแล้วน้องแคมหนึ่งบ้านอยู่ใกล้แกก็ซ้อมเสร็จปั๊บแกก็กลับบ้าน
แม่น
ผมก็พักอยู่บ้านพักจังซี่นะพี่น้องเดี๋ยวจะหาเดี๋ยวจะหาเวลาเนาะ
บ่ได้อยู่ต่อ ครับ
อี พี หน้านี่แหละเดี๋ยวสินั่งคุยกันแต่จะถามเออสุขสุขดิบของน้องพร้อมเรื่องช่อง
<laughs> ครับ
YouTube เรื่องหลายๆอย่างแล้วมาอยู่นี่กี่เดือนแล้วมีความสุขยังไงประมาณนี้เนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพี่น้องรอเจอ
รอติดตาม รอติดตามครับครับ <laughs>
อี พีหน้า <laughs> แล้วก็อาจจะเห็นในช่องของน้องแคมพร้อมนะครับผมว่าน้องแคมก็เฮ็ดทั่วไปเนาะเฮ็ดคลิปทั่วไป
ครับ แม่นครับ ทั่วไป ทั่วไป
ทำแบบทำเกี่ยวเกี่ยวกับส่วนตัวของเจ้าของน้ำเนาะเออ อี พี นั่น อี พี นี่พี่น้องรอติดตามในคลิปของน้องแคมด้วยนะครับผม
ครับรอติดตามคร
แล้วเจอกับั
บ
ผมกับน้องแคมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมชิปไปฉีดโบท็อกซ์ <laughs>
<laughs>
เวลา
ตึง ตึงแล้ว ตึงแล้วครับนี่
ดึงแล้วดึงแล้ว
ตึงแล้ว เอ้ พาแล้วเด้อ
ฉีด
โอ้ เบิ่ง เบิ่งหนุ่มขึ้นแหน่จัก
เฮ้ย
ห้าหกปี
มันจะขึ้นไว้แท้ฉีดได้สองชั่วโมงหนึ่ง
<laughs>
มันก็สิ
หนุ่มขึ้นห้าหกปีแล้วครับ <chuckles>
มันมันจะเป็นตัวย่นนะพี่น้องก็ตัวนี้กับตัวนี้นะแล้วก็ลดกรามแล้วก็หน้าใสนะครับผม
อีก อีกจักหน่อยก็เหลือสิบแปดแล้วครับ
<laughs> สมองเหรอ
อืม <chuckles>
<laughs> ว่ากันแน่แง่กันไปน้ำพี่น้องตอนนี้ขอเวลาเตรียมตัวครับผมหลังจากฉีดโบท็อกมาแล้วก็เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆอยู่นี่ให้พี่น้องเบื้องรอคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรขอบคุณที่ดูคลิปจนจบขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอไหมสวัสดีครับ
ครับผม